บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฏหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับ วันนี้มีข่าวนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เอ่อเป็นข่าวที่เกี่ยวกับมิตรนะฮะไม่ใช่มิตรสนิทมิตรสหายนะ เป็นข่าวที่เกี่ยวกับมิจฉาชีพนะครับข่าวก็นู่นเลยนะครับตั้งแต่เดือน มีนาคมนะครับปีหกเจ็ดนะครับ เป็นข่าวจากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับหรือเรียกกันสั้นๆว่าตำรวจไซเบอร์นะครับ <coughs> ทางตำรวจไซเบอร์เขาเปิดเผยนะครับในข่าวเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมีมิจฉาชีพเนี่ยไปจ้างวานบุคคลหรือหน้าม้านะ ให้ไปจดทะเบียนบริษัทหรือห้างหุ้นส่วน แล้วก็นำหลักฐานทางทะเบียนเนี่ย ไปเปิดบัญชีในรูปแบบของ บริษัท คือพูดง่ายๆว่า ไปเปิดบัญชีธนาคารโดยใช้ชื่อบริษัทแล้วนะครับ อันเนี้ยมันก็โทรมาหลอกเราไม่รู้แหละมันจะใช้วิธีไหนโทรมาหลอกเรา พอผู้เสียหายเนี่ยตรวจสอบมันมันมันเอาชื่อชื่อบริษัทไปเช็คได้เนี่ยฮะกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยนะครับพอไปเช็คปุ๊บเฮ้ย มันมีตัวตนจริงเว้ย <coughs> มันตั้งบริษัทจริงเว้ย ก็โอนเงินไป สุดท้ายพอโอนเงินไปก็เรียบร้อยมันก็เอาเงินในบัญชีไปใช้เออเอาเงินเอาเงินที่เราโอนไปเนี่ย ไปใช้นะครับทีนี้มันอย่างที่บอกไงพอพออย่างเงี้ยเขาบอกว่า พอมันมีบริษัทมันมันน่าเชื่อถือ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า คือไอ้ไอ้คนมาเปิดเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่มันไม่รู้อีโหน่อีเหน่มันมันเป็นหน้าม้าโอเคแหละไอ้พวกเนี้ยมันมันผิดอยู่แล้วมันผิดอยู่แล้วคือมันเป็นเรื่องของเอ่อหน้ามงหน้าม้าเอาเอาชื่อเอาชื่อตัวเองเอาชื่อบริษัทไปเปิดนะครับไปเปิดเอ่อไปเปิดบัญชีนะครับก็ถือว่าเอ่อ มีโทษนะครับมีโทษจำคุกนะครับเรื่องของบัญชีม้านะก็มีโทษจำคุกนะครับไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแต่กรณีอย่างเงี้ยโอ้โหมันกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเนี่ยมันเปิดบริษัทเลยนะคือผมก็เคยเจอแค่ว่าตามเว็บเว็บจัดหางานนะฮะ <coughs> มันจะแบบ เด็กที่มึงจบใหม่เคยเจอนะเล่าให้ฟัง คือเพิ่งจบใหม่ปุ๊บเนี่ย เหมือนกับไปเจอบริษัทหางานแล้วก็มันก็ส่งโลโก้ แบบไม่ไป add ไลน์กันแล้วมันก็ส่งโลโก้บริษัทมา <coughs> ส่งประกาศนียบัตรในนามบริษัทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้รับการรับรองจากกรมนู่นนี่นั่นแล้วก็ใส่ชื่อบริษัทมัน แต่จริงๆมันไม่จะมันไม่เปิดบริษัทไอเราก็เชื่อ เด็กก็เชื่อก็โอนเงินไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อันนี้คืออันนี้คือคือปลอมเลยบริษัทปลอมไม่มีจริงไม่มีไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีฐานข้อมูลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแต่สมัยเนี้ยโอ้โหมันไปเปิดบัญชีเอ้ยมันไปเปิดบริษัทแล้วนะครับ มันโอ้โหจะบอกว่ามันมันก็ล้ำนะ มันก็ล้ำนะ มันก็ล้ำมันก็น่าเชื่อถือนะเป็นผมผมก็ มันก็พอฟังได้นะเอ้ยมันพอเราไปเช็คอ่ะเฮ้ยมันมีจริงอ่ะบริษัทสมมติบริษัท A นะเอ้ยมันมีจริงอ่ะเอ้ยงั้นมันก็มันก็ตั้งจริงสิวะ ใช่ไหมก็โอนเงินไปเรียบร้อย โอนเงินเข้ามิจฉาชีพ แต่เวลาเราไปแจ้งความเนี่ย มันก็ไปจับแค่ไอ้ปลาซิวปลาสร้อย สมมุติว่ามันมันเปิดบริษัทมันต้องใช้คนสามคนใช่ไหมล่ะไอ้หนึ่งไอ้สองไอ้สามเนี่ยมันเป็นหน้าม้ามันไม่ได้ใช้เงินของเราหรอกแต่มันเป็นหน้าม้าถูกจ้างมาห้าร้อยพันหนึ่งนะครับ เราก็จับได้แค่ ไอ้หนึ่งไอ้สองไอ้สามแต่ไอ้ตัวใหญ่ไอ้ไอ้ไอ้ปลาใหญ่จริงๆเนี่ย มันเอาเงินเชิดเราไปใช้หมดแล้วนะครับมันก็มันก็มองยาก ก็บอกว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องตั้งเป็นข้อสังเกตนิดนึงนะครับว่าถ้าเราจะ ถ้าเราจะโอนเงินให้กับบริษัทที่มันมีตัวตนจริงๆอ่ะ มันก็ต้อง แบบโหจะบอกไงมันก็ต้องดูอ่ะมันก็ต้องดูให้มันก็ต้องดูให้เหมาะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องต้องระวังเองแล้วนะเพราะว่าถ้ามิจฉาชีพมันมาขนาดนี้นะครับก็ต้องระวังเองนะครับการจะ โอนเงินไปให้แม้จะมีบริษัทจริงๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องยั้งก็ต้องยั้งเอาไว้ก่อนนะครับผมผมให้ผมให้ข้อคิดไว้งี้ดีกว่าถ้ามุดมีการคุยกันทางโทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วถ้าไปถ้ามันให้เราโอนเงินไปเข้าบริษัทที่มันมีตัวตนจริงๆเนี่ย คือยั้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปโอน ยั้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปโอนเพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ยผมดูแล้วไม่ไม่น่าจะมีบริษัทไหนหรอก ที่แบบว่ามาถึงโทรมาแล้วก็คุณจะมาทำนิติกรรมกับเราแล้วเราจะต้องโอนเงินไปเนี่ยมันไม่มีหรอกมันไม่มีบริษัทไหนหรอกที่จะโทรมาหาเราอะนึกออกไหม มันไม่มีเลยผมผมผมเชื่อว่ามันไม่มี มันไม่มีเลยนะครับจะชวนสมมติบริษัทจะชวนมาลงทุน มันก็น่าลงทุนเพราะว่ามันมีตัวตนจริงแต่ว่าก็ต้องยั้งไว้ก่อน ขอไปดูก่อนไปดูที่ตั้งบริษัทมันจริงหรือเปล่า มันทำจริงหรือเปล่ามันตั้งบริษัทมากี่ปีไม่ใช่ว่ามันเพิ่งตั้งบริษัทมาสามเดือนแล้วอยู่ดีมันจะมาชวนเราไปลงทุนแล้วเราจะโอนเงินไปให้มันไอ้เงี้ยก็ไม่น่าเชื่อถือเพราะว่าเวลาเราไปเช็คบริษัทเนี่ยมันจะบอกเลย บริษัทตั้งวันนี้นี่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 โอเคถ้ามันตั้งมา สิบปีมีที่ตั้งบริษัทเป็นเขาเรียกอะไรเป็นกิจจลักษณะมีผลงานเคยสร้างผลงานมาในวงการธุรกิจเออแบบนี้มันก็น่าลงทุนแต่ถ้าอยู่ดีตึ้งโทรมาชวนไปลงทุนแล้วจะโอนเงินไป สองหมื่น สามหมื่น แสนหนึ่ง สองแสนไอ้อย่างเงี้ย ให้ตั้งข้อสังเกตเลยแม้มันจะมีบริษัทจริงๆ ปลอมแน่นอนครับมิจฉาชีพแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้ไงก็ฝากไว้ด้วยกับความเป็นห่วงนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อ มุสลิมออนแอร์